ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของคิมนะคะ ก็ตอนนี้นะคะคิมก็เพิ่งขึ้นปี 2 มาแล้วก็ได้เข้ามาอยู่เอกญี่ปุ่นแบบเต็มตัวแล้วนะคะวันนี้เนี่ยคิมก็เลยอยากจะมาทำเป็น vlog ให้ดูว่า1 week ของคิมที่คิมเข้ามาอยู่ในเอกญี่ปุ่นแล้วเนี่ยคิมทำอะไรบ้างนะคะ แต่ว่าต้องพูดก่อนว่า vlog นี้นะคะจะเป็น edition ที่ไม่ค่อยได้เข้าห้องเรียนเท่าไหร่ เพราะว่าเราเน้นทำกิจกรรมนะคะ ก็เป็นอาทิตย์ที่พูดเลยว่าตารางแน่นมาก แล้วก็มีกิจกรรมที่แบบน่าสนุกแล้วก็น่าสนใจเยอะมากๆเลย ขิมก็เลยอยากจะมาอัด vlog มาให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูกันนะคะ ก็ถ้าพร้อมแล้วก็ let's get started. ดาราสาวมาแล้วค่ะ น้องแจนทำงานทำการนะคะ ไหนดูดูเล็บดูเล็บดูแล้ว เออชีเพิ่งไปทำมาใหม่ มีความตื่นเต้นใดๆเอ่ย เออ มันนั่งปัดขนตามาครึ่งชั่วโมงแล้วทุกคน เออ ก็ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาที่ห้องแล้ว วันนี้คาบญี่ปุ่นของเรามีอะไรพิเศษคะ
เจอกับเด็กเกียวโตค่ะ
เอออาแปมทักทาย
8名の方が、今、初めてですか、タイは。初タイ。
九州。ここじゃなくて、ここじゃない、ここか、ここだね。で、ここ綺麗です。
あ
日本から日本。
これは京都からの学生です。
はい、こんにちは。
自己紹介。
自己紹介。綾乃です。
あやのです。お願いします。今はどこに行きますか？
トイレです。
例えばส้มตำ
あ、ส้มตำ
どうですか？辛くないですか？辛くないですか？
私辛いの食べれる好き
おー、
なので、
本当ですか？
そう。
ありがとうございます。
撮ってます。
เป็นไงบ้างคะเมื่อเช้ามี conversation กับเพื่อนชาวนิฮงจิน เป็นไงบ้าง
ไม่รู้เรื่องค่ะดู
ไม่รู้เรื่องตอบอืมให้
เซนโคเดส ตอบเงาะ
ตอบเงาะค่ะตอบกล้วยตอบเงาะค่ะ
โอ้เหรอ
ก็ตอนนี้นะคะเราอยู่กับน้องรหัสแล้วนะคะเราก็กำลังจะ เดินทางไปที่ร้านนัมบาชาบู
ใช่ น้ำบาชาบูครับ
เพื่อพาน้องออมไปกินข้าวเลี้ยงสายนิดนึงนะคะ เย่ let's go
แต่พี่จะนั่งเฝ้า
อะไรอ่ะ ไม่เอาเจล
ฮัลโหล มาถึงห้องแล้วนะคะ ก็คือว่า วันนี้มีสอบญี่ปุ่น แล้วก็กำลังจะสอบในไม่ถึง3 นาทีข้างหน้า พร้อมไหม ทุกคนคือหดหู่ใจมาก คือมันเยอะแบบ เยอะกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอะ ไหวไหม ดูทุกคน ยังสู้ไหม ไม่
A few minutes later.
เป็นไงบ้างคะรีวิวสิ เป็นไงบ้าง
ทำไม่ได้ค่ะ
อ่านไม่ออกด้วยซ้ำค่ะ อ่านโจทย์ไม่ออกด้วยซ้ำเป็นไงบ้างยากเกิน
ยากเกินค่ะทำไม่ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่แค่ทำไม่ได้คืออ่านโจทย์ไม่ออก
อ่านโจทย์ไม่ออกเลย
แล้วคันจิคือแบบ
อะไรก็ไม่รู้คันจิ74ตัวออกมา5ตัว
ตายดีกว่า ก็ทุกคนกำลัง อันนี้เพิ่งสอบเสร็จแล้วเรากำลังคร่ำครวญอยู่ว่า ทำไม่ได้เลยทำไม่ได้เลย ทุกคนกำลังคร่ำครวญ
เคยกล่าวกันว่า
ฮัลโหลทุกคนก็คือว่าตอนนี้เราเลิกเรียนแล้ว แล้วก็เย็นนี้เรามีนัดทำงานกลุ่มต่อ ไปทำงานกลุ่มกับใครคะ
ทำงานกลุ่มกับนักเรียนเกียวไดค่ะ
อ่าใช่ค่ะ เพราะว่าวันพฤหัสนี้เรามี present งาน ใช่ ซึ่ง topic เป็นอะไร ก็ไม่รู้เอา
คือเอา
รู้เหอะรู้เหอะอ่ะ topic คืออะไร
งง รู้ค่ะก็คือ
topic คืออะไร
อยากอยู่ที่ไหนระหว่างไทยเนี่ยอยากอยู่ทำไมถึงอยากอยู่แล้วก็ทำไมถึงอยากอยู่ญี่ปุ่นค่ะ
เออเราตอบว่า
เงาะค่ะ
อ๋อเงาะค่ะ เออ เก่งมากมามองมามองเออ
มอมงค่ะตอบเงาะค่ะ
โชว์ outfit วันนี้หน่อยค่ะ
ตีนชมพูค่ะ
合ってるのかはでもわからない。
อืม
どう思います？
กำลังทำงานกันอย่างตั้งใจนะคะ เออ พี่สาวตรงนี้ ก็คือกำลังให้เด็กญี่ปุ่นดูอยู่ว่า textbook ที่เรียนเนี่ย มันยากขนาดไหน ก็คือคนญี่ปุ่นบอกว่า บางคำก็ยังไม่รู้เลย เนี่ย <laughs> คือเขาต้องหาคำแปลเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ บางคำในนี้ โอ้ยชีวิต เราเรียนอะไรกันอยู่อะทุกคน
Guys, so we are done with our presentation and we are going to eat dinner, which is, where are we going? หมูกระทะ Yeah. <laughs> Okay. Bye bye, see you. นี่
เคียวได
Hello. We are heading to หมูกระทะ Yeah, are you hungry?
Yeah.
<laughs> หิวมากค่ะ Hi guys.
มันติด
ฮัลโหล ก็ตอนนี้ขิมกลับถึงบ้านแล้วนะคะ แล้วก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดนอนเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่ขิมจะไปลงสกินแคร์เนี่ย ขิมก็อยากจะมาแนะนำอาหารเสริมหรือว่าตัวช่วยในการ ดูแลตัวเองในช่วงนี้ก่อนนะคะ
ที่ทุกคนเห็นช่วงนี้หรือว่าช่วงไหนๆก็ตามขิมก็แบบรับจ็อบนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เราก็จะต้องไม่หยุดดูแลตัวเองค่ะถึงแม้ว่าเราจะยุ่งชีวิตวุ่นวายแค่ไหนแต่ว่าเราก็ต้องไม่หยุดดูแลตัวเองนะคะ
จากคลิปที่แล้วที่ขิมรีวิวเจ้าตัววีด้าวิตามินซีตัวนี้ไปนะคะวันนี้ขิมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นของวีด้าวิตามินซีที่ขิมลองกินแล้วรู้สึกว่ามัน work เหมือนกันนะคะนั่นก็คือ2ตัวนี้เลยค่ะตาดา ตัวแรกนะคะก็คือเป็น Vida Gluta Max นะคะ ส่วนตัวที่ 2 ก็จะเป็น Vida Collagen Q10 ค่ะ Vida Gluta Max นะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ย ทุกคนก็น่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้ว เพราะว่ามันก็คือมีความดังในเซเว่นมายาวนานแล้วนะคะ ก็คือตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการบำรุงผิวให้ดูออร่ามีความกระจ่างใสไม่หมองแม้ในช่วงเวลาที่เราทำงานหนักแล้วก็นอนน้อยนะคะ
กลูต้าแม็กซ์ตัวนี้นะคะก็จะเป็นกลูต้าคุณภาพดีนำเข้ามาจากประเทศญี่ปุ่น มีสารสกัดมากมายเลย จากทั้งมะเขือเทศที่ก็จะช่วยในเรื่องของทำให้แก้มเราเนี่ยมีความแก้มแดงเลือดฝาดอมชมพู แล้วก็จะมีสารสกัดจากเมล็ดองุ่น เปลือกสน acerola cherry วิตามินซีสูงจากธรรมชาติ แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยค่ะ
ก็พูดเลยว่าคนที่แบบทำงานหนักนอนน้อย แล้วก็แบบรู้สึกว่าตัวเองแบบมีความโทรมมีความอ่อมเนี่ยเราก็คือควรจะหาเจ้ากลูต้าแม็กซ์ตัวนี้มากินบำรุงผิวหน้าของเรานะคะ
อย่างที่บอกนะคะว่าขิมไม่ได้สนับสนุนให้แบบทุกคนแบบว่าต้องผิวขาวถึงจะสวยนะคะ แต่ว่า เราเนี่ยก็ควรจะต้องบำรุงผิวเราให้แบบอุ้ยมันมีความแบบมีออร่า มีความแบบเรียกว่าไงมีความกระจ่างใสจากภายในสู่ภายนอกอะทุกคนแบบถ้าช่วงไหนเราไม่ได้กินอาหารดีหรือว่าเราไม่ได้ออกกำลังกายเราแบบนอนน้อยนะคะ
ควรที่จะหาผลิตภัณฑ์อาหารเสริมดีๆแบบนี้มาช่วยบำรุงร่างกายเราค่ะ
เออเนี่ยคือแบบช่วงนี้ขิมนอนน้อยมากแล้วก็ทำกิจกรรมเยอะมากแล้วก็แบบตื่นเช้าแทบจะไม่ได้ออกกำลังกายเลยในช่วงที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าให้ดูคือแบบ มันยังมีความแบบว่ายังไหวอะยังมีความไหวอยู่เพราะว่าได้เจ้าตัวนี้ช่วยไปเลยนะคะ
แล้วก็ กินตัวนี้อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะแบบยังไม่เห็นผลมากพอ คิมก็เลยกินตัวนี้ตัวควบคู่กันไปด้วยค่ะ ตัวนี้ก็คือเป็นคอลลาเจน Q10 จากแบรนด์วีด้าเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นคอลลาเจนที่แบบก็มีความฮิต มีความดังอยู่ในวสันต์มานานมากๆแล้ว อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของความทำให้ผิวเรามีความอิ่ม มีความชุ่มชื้น มีความแบบ โอ้ดูแบบเหมือนกินน้ำวันละ8แก้วครบอะ
เพราะวีด้าคอลลาเจนตัวนี้มีสารสกัดหลักจากคอลลาเจนไตรเปปไทด์โครเอนไซม์ Q10 พรีเมียมจากญี่ปุ่น พร้อมสารสกัดจากผักผลไม้อีก 14 ชนิด
และที่สำคัญนะคะก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่มีส่วนผสมของน้ำตาล ก็คือพูดง่ายๆว่ากินไปแล้วก็ไม่ต้องกลัวอ้วนอ่ะ
ก็คือเหมาะมากๆสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบกินน้ำนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองแบบผิวแห้งนะคะ ก็คือกินตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของแบบเพิ่มคอลลาเจนในใบหน้าของเรานะคะ ให้แบบมีความแบบว่าเด้งตึงยิ่งแบบอายุมากขึ้นแล้วเนี่ยคอลลาเจนมันก็ยิ่งหายไปใช่ปะแบบ อย่างวัยรุ่นอย่างเราเราก็สามารถกินได้แล้วก็ผู้ใหญ่ก็สามารถกินได้เหมือนกันนะคะ
ในส่วนของวิธีการทานนะคะ ถ้าเป็นตัวกลูต้าแม็กซ์เนี่ยก็สามารถทานบำรุงผิวปกติได้วันละ 1 แคปซูลก่อนนอน หรือว่าถ้าใครอยากที่จะเห็นผลเร็วขึ้นก็สามารถกินได้ 2 แคปซูลก่อนนอนเลยค่ะ
ส่วนถ้าเป็นตัว วีด้าคอลลาเจน Q10 ก็สามารถกินบำรุงผิวปกติวันละ 2 เม็ดก่อนนอนทุกวัน หรือว่าถ้าอยากเห็นผลเร็วมากขึ้น ก็สามารถกินวันละ 4 เม็ด โดยทานก่อนนอน 2 เม็ด และตอนเช้าอีก 2 เม็ดค่ะ ส่วนช่องทางการจัดจำหน่ายนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven Boots แล้วก็วัตสันทั่วประเทศเลยค่ะ
แต่ว่าเจ้าสองตัวนี้เนี่ยเป็นสองตัวที่ช่วยชีวิตขิมในช่วงที่โทรมแล้วก็ไม่ค่อยได้ พักผ่อนเนาะ นั่นแหละทุกคนแต่ว่ากินเจ้าสองตัวนี้อย่างเดียวก็ไม่พอนะคะ ก็อย่าลืมว่าเราจะต้องพยายามหาเวลาในการออกกำลังกาย แล้วก็อย่าลืมกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ แล้วก็กินน้ำให้เพียงพอด้วยนะคะ คือก่อนที่จะบอกคนอื่นควรจะบอกตัวเองก่อนไหม นั่นแหละ เอาเป็นว่าเราก็จะ ผลัดๆกันเตือนกันและกันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่า นั่นแหละก็เป็นห่วงทุกคนนะคะ เดี๋ยวขิมจะขอตัวไปลงสกินแคร์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะอ่านหนังสือต่อแป๊บหนึ่งแล้วก็จะไปนอนแล้วค่ะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย ส่วนวันนี้ขิมก็มาเข้าร่วมโครงการ Japanese Company Tour ก็จะเป็นโครงการภาษาอังกฤษที่ให้เด็กญี่ปุ่นแล้วก็เด็กไทยมาทัวร์บริษัทญี่ปุ่นในประเทศไทยค่ะ ก็ได้ไปหลายบริษัทเลยนะคะ ทั้ง Sumitomo Fujifilm NHK และบริษัทอื่นๆอีกหลายแห่งเลยค่ะ แล้วก็นอกจากที่จะได้ทัวร์บริษัทญี่ปุ่นแล้วเนี่ย ก็มีโอกาสได้พูดคุยแล้วก็ทำงานร่วมกับเพื่อนชาวญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็พอจบวันก็พาเพื่อนญี่ปุ่นเนี่ยไปกินอาหารไทยอร่อยๆ ไปกินขนมหวาน แล้วก็พาไปช้อปปิ้งในกรุงเทพค่ะ
Hi guys, yeah, where are we going? Chinatown. We are heading to Yaowarat now because like everybody wants to eat sweets and a lot of good food, so we are decided to go to Yaowarat tonight. Okay, see you there. Yeah. Alright, so we wait for a taxi for
Like 20 minutes?
long Yeah, 20 minutes, and yeah, so we changed the plan. We will go to Yaowarat by the subway, and right now we are walking to the subway station. Yes, let's go. Let's go.
Yeah, show the ticket. So cute.
What did you say about the escalator of Thailand?
It's so much faster than Japan.
Ah. Yay! Arrive at Yaowarat Station. Streamer. Yeah, let's go inside.
Hi guys.
เราไม่ได้กินผัดไทยแล้วหรอ
Everyone enjoy the pad thai so much. How was it? How was it? Was it
ไปอะ แบบทับทิมกรอบเฉาก๊วยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเชี่ยเรียกอะไรวะ
Yay! Yay! Oh, kawaii! <laughs> Everybody is amazed <laughs> with how to make roti. Yay! Ice cream! ちょっと待って。 <laughs> We have only one mission for tonight, which is
Mango sticky rice.
Yeah, because we found we are looking for the mango sticky rice for almost like an hour now, and yeah, we're going to find it today. Yeah, let's go. And finally, we found it. We found it. <laughs> Yeah, and finally we got this mango sticky rice. Look at how happy you are. <laughs> Oh.
Is this like your highlight?
How was that? Is it great? Yeah.
แต่เขาแอบให้
He was like <laughs>
ก็พูดเลยว่าเป็นหนึ่ง week ที่สนุกแล้วก็มีความสุขมาก เพราะว่าแบบ เพื่อนญี่ปุ่นที่มาทุกคนคือน่ารักแล้วก็เฮฮาสนุกสนานคุยกันแบบถูกคอมากๆจริงๆ แล้วก็เป็นหนึ่ง week ที่ทำให้ได้เรียนรู้อะไรเยอะมากแบบทั้งภาษาวัฒนธรรมจากการที่แบบได้คุยกับเพื่อนคนญี่ปุ่นจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ไปลองทำอะไรใหม่ๆเยอะมากแบบพาเพื่อนคนญี่ปุ่นไปกินไปเที่ยวไปแบบ เป็นเจ้าบ้านที่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบพอเห็นคนญี่ปุ่นเขา enjoy กับเมืองไทยเราก็แบบมีความสุขตาม ก็ถือว่าเป็นหนึ่ง week ที่มีค่าแล้วก็ memorable กับขิมมากๆนะคะ ก็คลิปวันนี้ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ขิมด้วยนะ ถ้าใครอยากดูคลิปแนวๆไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย